EFM on T V.
Focus Touch Japan สนับสนุนโดย ฟิล์มกันรอย Focus Touch แล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
ตั๊กโวน้องบีลีฟสวยแต่เกิด ฟุ้งจ็อบให้ทองหนึ่งบาทรับขวัญ ปอยโต้กิ๊กกัวฟู่เฉิน โวแฟนหนุ่มฮ่องกงซื้อแหวนแทนใจให้ เอ็มเดือดตอกกลับนักเลงคีย์บอร์ด ไม่ได้ทำศัลยกรรมบนหน้าใคร เบลล่าปัดเวียยกหูโทรสั่งอ้ำ unfollow Instargam ตน เมให้รอลุ้น อ้ำชี้แจงเอง เลิกราหรือเลิกแต่งกับแอม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ วันนี้อยู่กับเราสองคนค่ะ ญี่ปุ่นณภัทรบรรจงจิตไพศาลค่ะ
แนนลลิตาจึงวัฒนกิจนะคะ EFM on ที วี ค่ะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวบันเทิงนะคะ แซ่บๆร้อนๆให้คุณผู้ชมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะไปอัปเดตข่าวบันเทิงนะคะ มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันญี่ปุ่น
อืม ใช่เลยค่ะพี่แนนนั่นคือฟิล์มกันรอยโฟกัสนั่นเอง
ค่ะ
พูดถึงช่วงนี้เนี่ยโอ้โหมีมีคนซื้อโทรศัพท์กันเยอะมาก
ใช่ เพราะมีโทรศัพท์ออกใหม่มาแบบ
ใช่ไหม
อุ๊ย ร้อนแรงมาก
ใช่เลยนะคะ แต่ว่ามีตังค์ซื้อโทรศัพท์แล้ว ถ้ายังไม่มีตังค์ไปเที่ยวต้องฟังแคมเปญนี้กันเลยค่ะ
อ่ายังไง
ฟิล์มกันรอยโฟกัสค่ะมอบของรางวัลส่งท้ายปีด้วยแคมเปญติดโฟกัสบินลัดฟ้าไป Japan เลยนะจ๊ะ ไปกับฟิล์มกันรอยโฟกัสค่ะง่ายๆ เพียงติดฟิล์มกันรอยโฟกัสชนิดใดก็ได้นะคะ รับรหัสลุ้นโชค สิบ หลักในซองฟิล์ม แล้วก็นำมาลงทะเบียนกันได้นะคะ ที่เว็บไซต์ japan dot focus shield dot com ค่ะ
ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นกินเที่ยวช็อปสัมผัสหิมะที่ฮอกไกโดถึง หก วัน สี่ คืน ได้ทุกสัปดาห์ถึง ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็จะประกาศรางวัลค่ะ ทุกสัปดาห์ทาง facebook dot com slash focusfilm นั่นเองค่ะ
ใช่เลย
ก็อย่าลืมไปติดตามกันสำหรับใครที่อยากไปญี่ปุ่นเนาะ
ใช่เลยค่ะโอ้โห
แต่เธอคงไม่ต้องอยากไปแล้วหรอกเนาะ เพราะว่าเธอก็เป็นคนญี่ปุ่นอยู่แล้วปะ
ไม่แหมชื่อญี่ปุ่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่อยากไปญี่ปุ่นนะคะพี่แนนค่ะ
อ่าอ่า
เอาจริงคือไม่มีอะไรคุ้มไปกว่านี้แล้ว จริงๆ เพราะฉะนั้นไปติดแล้วก็ร่วมกิจกรรมนี้กันได้เลยค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ เข้าข่าวบันเทิงของเรากันเลยดีกว่านะคะ ดราม่าที่ตอนนี้มาแรงเต็มฟีด Facebook ไปหมดเลยคงจะหนีไม่พ้นปรากฏการณ์ดัมมาชาตินั่นเองนะของ
ใช่
Body Slam ที่ได้ถูกยกเลิกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใช่ ซึ่งก่อนหน้านี้พูดก่อนเลยว่าปรากฏการณ์ดัมมชาติเนี่ยเขาจัดจะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่เต็มรูปแบบทั่วประเทศกันเลยทีเดียว แล้วก็มีการเปิดขายบัตรกันในราคาหนึ่งพันห้าร้อย
ค่ะ อืมแน่นอน
บาท จนล่าสุดก็เพิ่งมีข่าวออกมาว่ามีจัดแคมเปญโปรโมชั่น
ค่ะ ค่ะ
เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ โดยการแสดงบัตรประกันภัยชื่อดังชื่อหนึ่ง แล้วก็โชว์บัตรเครื่องดื่มหนึ่งฝา แล้วก็ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่งซอง ก็จะได้ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปเลย
อืม
ก็เลย
ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ก็เลยก่อให้เกิดความไม่พอใจกับแฟนคลับบางกลุ่ม ซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะคะ ที่เขาได้เคยแสดงคอนเสิร์ตไปแล้ว แล้วก็ได้ไปดูคอนเสิร์ตไปแล้ว
อืม
แต่ว่าเขาซื้อบัตรในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทไงญี่ปุ่นนึกออกปะ
ใช่เอาจริงๆ ก็ต้องมีดราม่ากันอยู่แล้ว ด้วยความที่อ้าว
ใช่
ฉันซื้อบัตร พันห้าร้อย
ค่ะ
แล้วทำไมคนที่ซื้อทีหลังเนี่ยถึงได้ สาม ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
อืมซึ่งในเวลาต่อมานะคะเอ่อเพจของ
ใช่ไหม
Bodyslam เนี่ยก็เลยออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าบอกว่าเข้าใจความรู้สึกครับ
ค่ะ
เราคิดหนักเรื่องนี้เหมือนกันก็เลยตัดสินใจทำของขวัญพิเศษให้ทุกคนที่ซื้อบัตรไปก่อนหน้านี้ คือ photobook ซึ่งจะไม่มีวางขายทั่วไปด้วยครับ โดยอีกไม่นานเราจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไทยทิเก็ตคนที่ซื้อที่เคาน์เตอร์หรือออนไลน์ก็ไปลงทะเบียนได้ครับ
อ่า
ต้องขออภัยที่ทำให้รู้สึกไม่ดี
ง่ายๆเลยก็คือประมาณว่าคนที่ซื้อบัตร พันห้าร้อย ไปก็จะได้ของเป็น photobook แทนละกัน
แต่เรื่องราวมันไม่จบแค่นั้นค่ะ เพราะว่าในบอร์ดพันทิปนะคะ
อ่า
ก็ได้มีการตั้งกระทู้เขาบอกว่า Bodyslam ครับ ผมไม่อยากได้ photobook ขอเป็นเงินแทนได้ไหม
อุยตาย
เพราะต้องเข้าใจก่อนนะคะว่ามีคนวิเคราะห์เอาไว้น่าสนใจมากว่า
เออ
Bodyslam เนี่ยไม่ใช่วงที่เหมือนกับวงเกาหลี
อ่านึกออก
นึกออกไหม เพราะว่าวงเกาหลีเนี่ยหนุ่มๆ หน้าใสๆนะ
น่ารัก
อ่าก็อยากจะดู photobook แต่ Bodyslam คุณจะดูอะไร
ดูร็อกไงอ่ะบางคนเขาก็มีแฟนอะไรนี้
ดูลายสักพี่ตู่นี้เหรอคะไม่ใช่เขาก็อยากไปดูคอนเสิร์ต
ใช่ ค่ะ
อ่ะก็เลยเกิดเป็นดราม่าขึ้นมานะคะทวงถามถึงความชอบธรรมให้กับกลุ่มคนที่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตในราคาโปรโมชั่นแล้วก็ราคาเต็มไปก่อนหน้านี้แล้ว ว่าคุณจะรับผิดชอบยังไง
อืม คือก็เลยกลายเป็นดราม่าแบบขนาดย่อมๆไปจนกลายเป็นว่าใหญ่โตลุกลามไปจนถึง
ค่ะ
Facebook ของป๊าเต็ดกันเลยทีเดียวงานนี้
อืมยังไง
คือเอาจริงๆว่าถ้าเกิดเป็นเราเนี่ยเราก็แอบรู้สึกนะด้วยความที่ครั้งแรกเลยที่ประกาศออกมาว่าเอ้ยบัตรจาก
ใช่ ค่ะ
พันห้าร้อย เหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะรู้สึกยังไง
เดี๋ยวก็ต้องเท้าความไปก่อนว่าตอนแรกเนี่ยจาก พันห้าร้อย
อ่ะ
ปุ๊บที่มี
มี presale
presale เป็น พันห้าร้อย เหลือ เก้าร้อย นะคะ
ค่ะ
จาก เก้าร้อย ปุ๊บแล้วยิ่ง เก้าร้อย ยังไม่เจ็บปวดเท่าไหร่นะ
อ่ะ
แล้วมาโปรสามเก้าเก้าอีกอะและสามเก้าเก้าเอาอะไรไปแลกเธอดูสิ
อืมมันเป็นของง่ายๆที่สามารถแลกได้อะไรแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ เออก็
ก็เลยกลายเป็นว่าทำให้คนที่เขาซื้อไปเนี่ยอกสั่นขวัญแขวนกันเลยทีเดียวนะคะว่าเอ๊ะฉันซื้อ พันห้าร้อย นะจ๊ะ
ค่ะ
เป็นประเด็นกันแบบนี้วันนี้ค่ะเราก็เลยมีการโฟนอินนะคะจากป๊าเต็ดยุทธนางั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สวัสดีค่ะป๋า
สวัสดีครับแนนและ
สวัสดีค่
สวัสดีค
ญี่ปุ่นใช่ไหมฮะส่
ะ
ะ
แนนนะคะอยู่กับญี่ปุ่นค่ะ
วัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณป๋าค่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่าค่ะคุณป๋ามีอะไรอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นบ้างคะ
ค่ะ
เอ่อความจริงเรื่องที่อยากจะพูดเนี่ยมันจะอยู่ในคำแถลงการที่เผยแพร่ออกไปวันนี้ทั้งหมดแล้วนะครับก็คือแต่ว่าถ้าให้สรุปรวมมันก็เป็นเรื่องขอโทษนะฮะสำหรับความผิด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พลาดที่เกิดขึ้นทั้งหมดโดยเฉพาะเรื่องที่ทำให้หลายๆคนต้องเสียความรู้สึกไปนะครับซึ่งมันก็เกิดจากความผิดพลาดของเราเองจริงๆนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ให้การสนับสนุนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รวมถึงคนที่รอที่จะสนับสนุนอยู่หรือบางคนก็ซื้อตั๋วไปแล้วแต่ว่าทัวร์มันยังไปไม่ถึงเนี่ยอันนี้เราก็ทั้งขอบคุณแล้วก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆที่ที่ไม่สามารถเดินทางต่อไปแสดงในจังหวัดต่อๆไปได้หลังจากโคราชครับ
ค่ะ อื ม ซึ่งหลังจากที่เห็นคำประกาศไปแล้วนะคะ ก็มีดราม่าค่อนข้างเยอะเลยค่ะป๋าที่เห็นในคอมเมนต์อะไรแบบนี้
ครับ ครับครับ
ซึ่งอยากจะถามว่าแบบนี้เนี่ยป๋ามีวิธีแก้ปัญหากับตรงนี้ยังไงบ้างสำหรับคนที่ซื้อบัตรไปแล้วค่ะ
ครับ อ๋อ ถ้า ถ้า ถ้าสำหรับคนที่ซื้อบัตรไปแล้วนี่คือ เอ่อ มาคืนบัตร คืนรับเงินคืนได้นะครับ ซึ่ง
อืม
เอ่อ จริงๆใน ในแถลงการณ์นั้นจะมีรายละเอียดอยู่นะครับ แต่ แต่โดยเบื้องต้นก็คือสามารถที่จะ
ค่ะ
มารับเงินคืนได้ที่เคาน์เตอร์หลักของ Thai Ticket Major ซึ่งบังเอิญ เอ่อ เคาน์เตอร์หลักของ Thai Ticket Major เนี่ยอยู่ในกรุงเทพทั้งหมดนะฮะ ดังนั้นทาง
ค่ะ
Thai Ticket เนี่ยก็เลยเปิดโอกาสให้สำหรับคนที่ไม่สะดวกที่จะเข้ามาที่กรุงเทพเนี่ยสามารถขอรับเงินคืนโดยการส่งบัตรหรือหลักฐานการจองมาทางไปรษณีย์ได้
ค่ะ
แล้วก็ทาง Thai Ticket จะโอนเงิน เอ่อ กลับไปให้นะครับ ก็จะไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมา ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้า
อืม
เอ่อ ต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูได้นะฮะใน ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ค่ะ
ดอทคอม
ค่ะ
หรือว่าโทรศัพท์ไปที่ call center ของ Thai Ticket คือ ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ
ค่ะ
เอาละค่ะคุณป๋าค่ะ แนนเชื่อว่า
<laughs>
ใน เอ่อ ข้อความที่โพสต์ใน Facebook แถลงการคงจะครอบคลุมเรื่องราวทุกอย่างที่จะชี้แจงหมดแล้ว แต่ว่าขอถามนอกเหนือจากนั้นนิดนึงว่า
ครับครับ
อืม
ได้ครับ
มีโอกาสไหมคะที่ดัมมชาติเนี่ยจะกลับมาอีก
คือ เอ่อ ตอนนี้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยฮะ มันคือการ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ ใช้คำว่ามันต้องหยุดฝันครั้งนี้ก่อนฮะ เพราะว่ามัน มันค่อนข้าง เอ่อ เกิดความผิดพลาดขึ้นเยอะนะฮะ จากการตัดสินใจจากการดำเนินการต่างๆนะครับ
ค่ะ
ความจริงมันมีทางเลือกอยู่ เอ่อ แค่สองทางนะฮะ ก็คือก็คือทางเลือกนี้แหละฮะ
ค่ะ
ก็คือเราต้องหยุดทุกอย่างไว้แค่นี้นะฮะ ซึ่งความจริงได้ตัดสินใจเช่นนี้ไปแล้วเมื่อวานนี้ แต่ว่า
ค่ะ
ด้วยความที่ทุกคน เอ่อ ทุกคนจริงๆนะฮะ ทั้งทีมงาน ทั้งตัวนักดนตรีเองเนี่ย ทุกคน
ค่ะ
อยาก ยังอยากเล่นนะฮะ ยังอยาก ยังอยากนำเอาสิ่งที่เรา อ่า คิดกันขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ไป ไป ไปนำเสนอให้กับทุกคนได้ ได้เห็นกัน เพราะว่าอันนั้นมัน มันเป็นความตั้งใจแรกอยู่แล้วนะครับ แต่กลายเป็นว่าไอ้การตัดสินใจที่จะ
อืม
เอ่อ เปิดการแสดงต่อ แต่ว่าจำเป็นต้องลดราคานะฮะเพื่อ
ค่ะ
อืม ค่ะ
ให้ เอ่อ เพื่อให้มีโอกาสที่ผู้คนที่อาจจะซื้อบัตรไม่ไหวเนี่ย เขา
ค่ะ
เขาสามารถตัดสินใจซื้อบัตรได้นะครับ มันกลายเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่
อืม
ที่รุนแรงยิ่งกว่านะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเรา เราก็เลยต้องจำเป็นต้องกลับไปยึดการตัดสินใจแรก ซึ่ง ซึ่งจริงๆจะประกาศ อ่า ยกเลิกคอนเสิร์ตในตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
มา มาประกาศในวันนี้แทน อ่า ซึ่งก็ อ่า แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราหรือ Bodyslam จะจะหยุดไม่เล่นคอนเสิร์ตแล้วหรือไม่ทำอะไรต่อไปแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
คืออย่างอย่างที่ได้พูดไปในในตัวคำแถลงการนั้นนะครับว่า
อา
เอ่อทั้งหมดทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นในคราวนี้เนี่ยนะครับจริงๆมันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี
ค่ะ
แต่ทุกเรื่องมันเป็นบทเรียนให้กับเราหมดเลยครับ
อืม
เราเราได้เรียนรู้อะไรมากจากการทำงานครั้งนี้ ซึ่งจึงแปลว่าในครั้งต่อไปถ้าเราคิดจะทำอะไรขึ้นมาอีกไม่ว่ามันจะใหญ่กว่านี้ยากกว่านี้นะฮะ
ค่ะ อืม
เราก็เชื่อว่าเราน่าจะผ่านมันไปได้ดีกว่าที่เราทำกันในครั้งนี้ครับ
ค่ะ
อืม
และหลังจากมีแถลงการใน Facebook แล้ว แล้วก็สัมภาษณ์กับคุณป๋าวันนี้แล้วนะคะ
ครับ
Bodyslam เองจะมีการแถลงการด้วยตัวเองอีกหรือเปล่าคะคุณป๋า
เราเชื่อว่าสิ่งที่เราได้ชี้แจงไปนั้นค่อนข้างชัดเจนนะครับครอบคลุมทุกอย่างที่เรา อยากจะชี้แจงออกไปนะครับดังนั้นเนี่ยยังไม่มียังไม่มีความคิดที่จะมีการแถลงข่าวแต่ประการใดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเท่ากับว่าคุณป๋าเป็นตัวแทนเลย แล้วก็พูดทุกอย่าง
ใช่แล้วแบบนี้นี่คือคุณป๋าได้คุยอะไรกับพี่ตูนหรือเปล่าคะ?
ใช่ครับ โอ้แน่นอนครับความจริงในทุกขั้นตอนการตัดสินใจเรา
ค่ะ
พูดคุยอยู่ด้วยกันเสมอครับเมื่อวานนี้ก่อนที่จะประกาศลดราคาก็อยู่ในที่ประชุมร่วมกัน
ค่ะ
อืม
ตัดสินใจร่วมกันเมื่อเช้านะฮะก็ประชุมร่วมกันเพื่อตัดสินใจที่จะยกเลิกทัวร์ครั้งนี้ครับ
ค่ะ อืม
อยู่ด้วย
ก็คือ
อืม
กันตลอดครับ
ค่ะ ก็คือการตัดสินใจในครั้งนี้เนี่ย ก็คือมีทั้งวง Bodyslam ด้วย แล้วก็ ท รวมถึงทีมงานด้วย แล้วก็ตัวป๋าเองด้วยถูกไหมคะ?
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเอ่อมันเป็นเรื่องซีเรียสความจริงโปรเจกต์นี้มันมันเกิดจากเอ่อไอเดียของวง Bodyslam ด้วยซ้ำไปนะฮะดังนั้นเนี่ยเราเรามีหน้าที่มาสานฝันแต่ว่าพอเริ่มดำเนินการไปก็แบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบฮะแต่ว่าด้วยการตัดสินใจที่มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเราจะต้องตัดสินใจร่วมกันเสมอครับเรา
อืม ค่ะ
ฮะเพื่อเพื่อ
ค่ะ
คุณป๋าคะ
ให้เพื่อให้มั่นใจว่ามันเป็นหนทางที่ทุกคนเลือกร่วมกันจริงๆครับเดินหน้าไปด้วยกันจริงๆครับ
อืม ค่ะ ก็เอาเป็นว่าคอน
ก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะปล่อยคุณป๋าไปนะคะนั่นมีคำถามคือ
อา
ครับ
ว่ามันมีกระแสมาค่ะคุณป๋าว่า
อืม
ครับ
อ่าไอโปรโมชั่นอันเนี้ยเนี่ยนะคะเขาก็
ค่ะ
ครับ
บอกว่าเอ๊ะทำไมทีมของคุณป๋าแล้วก็ทีมของ Bodyslam หรือแม้กระทั่งทีมงานเองเนี่ยได้มีการพูดคุยกันก่อนที่จะปล่อยโปรโมชั่นนี้ออกมาหรือเปล่าเพราะว่าดูแล้วเนี่ยถ้าปล่อยออกมายังไงก็ต้องมีการดราม่าแน่นอน
มีกระแสดราม่าแน่นอน
ครับ
อืมก็เลยอยากจะรู้ถึงถึงความรู้สึกณตอนนั้นหรือว่าความคิดเห็นณตอนนั้นที่อยู่ในที่ประชุมอะค่ะว่า
ครับ
คิดอะไรอยู่ถึงได้เอาโปรโมชั่นเนี้ย
ครับ
ออกมา
ออกมา
คือมันก็เหตุเพิ่งเกิดเมื่อเย็นเมื่อวานนี้เองนะฮะเพราะอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ที่บอกครับเมื่อวานนี้ที่เราประชุมกันเนี่ยก็คือว่า ทัวร์มันดำเนินมาถึงทางตันนะครับยังไง
อืม
ค่ะ
เราก็จำเป็นต้องยกเลิก ทัวร์นี้แน่ๆนะครับ
อืม โอเคค่ะ
แล้วก็การพูดคุยจริงๆมันเป็นการพูดคุยเพื่อที่จะ ดูในรายละเอียดฮะว่าในการยกเลิกเราต้องทำอะไรกันบ้างเพราะว่ามันมีเรื่องที่ต้องประกาศมีเรื่องที่ต้องชี้แจง กับหลายฝ่ายมากมายนะครับ
ค่ะ
แต่ในระหว่างการพูดคุยกันอยู่นั้นเนี่ย เราก็พบว่า ทุกคน <laughs> ไม่มีใครอยากเลิกอะครับ
ค่ะ
คือเรื่องของเอ่อธุรกิจผลกำไรนี่ลืมไปได้เลยนะฮะไม่ไม่
ค่ะ
อืมค่ะ
ไม่ได้มีเรื่องนั้นมาเกี่ยวข้องเลยฮะ
อืม
ค่ะ
รู้แต่ว่า มันไม่อยากเลิกอะอยากทำต่อแต่ว่า
อา ค่ะ
อย่างที่บอกว่าพอมันถึงทางตันเนี่ยในการที่จะทำต่อเนี่ยมันก็ต้องมีเงื่อนไขเพื่อที่จะทำให้ทำต่อได้นะครับ
ค่ะ ค่ะก็
อืม
ซึ่งเงื่อนไขที่เรา
คือ
เดากันนะฮะก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องราคาบัตรที่แพงเกินไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่า
เอาล่ะ
ถ้าจะเดินต่ออาจจะต้องลดราคาบัตรแต่ถ้าลดราคา
ค่ะ ได้
อืม
บัตรเราเราก็คุยกันเรื่องนี้ครับว่าแน่นอนคนที่ซื้อบัตรไปก่อนย่อมไม่พอใจนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็น เป็นเป็นการตัดสินใจที่ยากจริงๆครับ เราก็เลยเลือกว่าอ่ะถ้างั้น
เข้าใจค่ะ
หยุดเลยไม่ต้องทำหรือถ้าจะเดินต่อต้องลดราคาบัตรแต่ลดราคาบัตรแล้วหาวิธีที่จะ ชดเชย โดยเฉพาะทางด้านจิตใจให้กับผู้ที่ซื้อบัตรไปใช่ครับเราก็เลยเลือกทำ photobook ซึ่งซึ่งไม่ได้ทำขายนะทำเพื่อ
ให้มันคุ้มกับสิ่งที่เสียไป ค่ะ อา
เพื่อคนที่ซื้อบัตรไปก่อนแล้วแต่ว่าก็อย่างที่
อืม
เห็นนะครับก็เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะฮะสิ่งที่เราคิดมันไม่ได้ชดเชยได้จริงนะเราก็ยอมรับในความผิดพลาดนะ
ก็คือ ค่ะ ก็คือเอาเป็นว่าตามที่ป๋าแถลง ถูกไหมคะ?
ครับใช่ครับใช่ครับเราก็ยอมรับฮะว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดจริงๆฮะ
อืม โอเคค่ะก็
โอเค
ดังนั้นเราก็เลยต้องจำเป็นต้องถอยกลับมาที่การตัดสินใจแรกที่เราได้ตัดสินใจกันไปแล้วร่วมกันไป
ถือว่า
ได้ค่ะ
แล้วว่าเราจำเป็นต้องยกเลิกคอนเสิร์ตครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นโปรชัก Production ที่ดี Production หนึ่ง แต่เมื่อถึงทางตันแล้ว แล้วเดินต่อไปไม่ได้ ยังไงก็เก็บความทรงจำดี ๆ อันนี้เอาไว้ แล้วปรากฏการณ์ ดัมมะชาติ จะกลับมาอีกครั้งหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามแล้วกันนะคะ
วันนี้ขอบคุณป๊าเต็ดมากเลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณมากเช่นเดียวกันครับ
ขอบคุณค
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
่ะ
อ่ะเท่าที่ฟังแล้วก็ยังดูพอมีความหวังนะ
โอ้โฮถือว่า
เพราะว่าป๋าบอกว่าคือความฝันก็คือหยุดไว้ก่อน
ใช่
แต่ไม่ได้หมายความว่าคือจะพักไปเลย
อา
คือจะไม่ทำเลยก็ไม่ใช่
อา ยังไงแฟน ๆ ก็อย่าเพิ่งเสียใจกันไป
ค่ะ
ไปเจอกัน Big Mountain ก่อนแล้วกันเนาะ
โอเค
โอเค
อ่ะ
มา
เรามาเริ่มที่ ห้า ข่าวกันต่อเลยนะคะรัวๆไปเลยนะคะ
ค่ะ
กับข่าวดีของคุณพ่อมือใหม่ข่าวแรกค่ะ พี่ตั๊กบริบูรณ์นั่นเองนะคะที่รอคอยมานานเหลือเกินนะคะ
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ ก็ได้ ลูกสาวน้องบิลีฟ
น่ารักเชียวล่ะ
สมใจแล้วนะคะ แล้วก็เกิดวันลอยกระทงด้วย ต้องไปถามความรู้สึกกันหน่อยว่าวินาทีแรกที่เห็นหน้าเนี่ย
รู้สึกยังไงบ้าง?
รู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นตื้นตันขนาดไหน และจะมีแผนปั๊มทายาทคนต่อไปให้เป็นเพื่อนเล่นน้องบิลีฟเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
รวมไปถึงรุ่นพี่ที่สนิทนะคะอย่างคุณจ๊อบนิธิเนี่ยมีของขวัญรับหลาน อะไรบ้างนะคะ ต้องไปให้พี่ตั๊กเขาเล่าให้ฟังกันเลย
ได้เลยค่ะ มาต่อกันที่นักร้องหนุ่มตาโตนะคะ
จ้ะ
จากเวทีนักล่าฝันลากกระเป๋า อย่างหนุ่มต้นวันธงชัยนั่นเองนะคะ
จ้า
ช่วงนี้นะเห็นว่าหนุ่มต้นเนี่ยโหมงานหนักทีเดียว ก็เลยทำให้แฟนสาวอย่างสาวการ์ตูนอินทิราเนี่ยเกิดน้อยอกน้อยใจ เอะอะไรฝ่ายชายก็ไม่ว่างไม่ว่างตลอด แบบนี้คนก็เลยสงสัยว่าอ้าวตกลงเนี่ยหมดใจกันแล้วหรือเปล่า หรือว่ากำลังเมคมันนี่ไปตบแต่งหวานใจอย่างสาวการ์ตูนอยู่จะมีวิวาฟ้าแลบเร็วๆนี้ไหมเดี๋ยวไปถามหนุ่มต้นกันค่ะ
อ่าส่วนสาวคนต่อไปที่ต้องออกมาชี้แจงเหมือนกันนะคะ
โอ้อันนี้แซ่บเหมือนกัน
นั่นก็คือสาวเกรซกาญจน์เกล้านั่นเองนะคะแล้วก็กรณีที่น้องสาวขาแดนอย่างคุณแกรนพันวรสเนี่ยนะคะมีภาพโนเนียคู่กับหวานใจของสาวเกรซนั่นก็คือหนุ่มก้องกรุณ
ค่ะ อืม โอ้
ซึ่งนั่งตากกอดกัน
ค่ะ ใกล้ชิดเวอร์
เออเท่านี้เนี่ยกระแสของชาวเกรียนไซเบอร์ก็วิจารณ์ยับว่าว่าแย่งแฟนพี่แล้วก็มีข่าวเมาส์นะคะถึงขนาดว่าเกรซเนี่ยไม่พอใจแล้วก็เคืองแกรนถึงขั้นมีปากมีเสียงกันบ้านแทบแตกรวมไปถึงข่าวเมาส์จากวงในที่บอกว่าเกรซเนี่ยนะคะน้อยไม่พอใจต้นสังกัดที่ดันเด็กใหม่แล้วก็ไม่ป้อนงานให้ตัวเอง
อืม อ๋อ อ
แล้วก็เตืรียมที่จะชิ่งหนีไปเอาดีช่องอื่นแล้วด้วย
ม อุ๊ยตาย
หลายประเด็นเลยนะคะเดี๋ยวต้องให้สาวเกรซเขาค่อยๆทยอยเคลียร์กันไปค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ในในเมื่อพูดถึงวิกหมอชิดแล้วนะคะ ก็มาถึงพระเอกหนุ่มหล่อล่ำกล้ามปูกันเลยดีกว่านะคะ หนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์นั่นเอง ที่ตอนนี้นะโดนจับเป็นคู่จิ้นกับสาวขวัญอุสามณี กลายเป็นว่าล่าสุดเราไปเจอกับหนุ่มอ๋อมมาเนี่ยก็เลยให้มาเคลียร์กันหน่อยดีกว่า เพราะว่าล่าสุดเขาเมาส์กันว่าหนุ่มอ๋อมเนี่ยปรี๊ดแตกเลยทีเดียวที่เห็นสาวขวัญเนี่ยไปสนิทสนมกับหนุ่มจันอานันท์เป็นพิเศษ ถึงขั้นที่ว่าต้องเรียกสาวขวัญเนี่ยมาเคลียร์กันแบบ private กันเลยทีนี้ สรุปแล้วเอาจริงๆสองคนนี้เนี่ยความสัมพันธ์เป็นยังไงกันแน่ จะฟินกันนอกจอเลยหรือเปล่า เดี๋ยวออกมาเคลียร์กันหน่อยค่ะ
ปิดท้ายกันเรื่องด้วยเรื่องดีๆนะคะของนางเอกสาวแพนเค้กเขมมะนิดนั่นเองค่ะที่กลับมานะคะให้แฟนๆได้ปลื้มปิ่มกันแล้วกับละครฟอร์มยักษ์เรื่องรักเร่นั่นเองนะคะซึ่งการหวนคืนจอครั้งนี้ก็แว่วว่าได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระเจ้าบรมขออภัยค่ะพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศมาร่วมแสดงด้วยนะคะซึ่งสาวแพนเค้กจะรู้สึกยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวให้เธอเล่าความรู้สึกกันหน่อยแล้วก็เราไปสรุปข่าวแซ่บกันห้าข่าว
ค่ะ พระเจ้า ค่ะ
combo set กันไปเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะคะอย่างสูงมากๆที่มีโอกาสได้ร่วมเล่นละครในเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็เอ่อเป็นเป็นเกียรติอย่างยิ่งจริงๆค่ะก็ต้องขอบคุณคุณน้ำผึ้งด้วยนะคะแล้วก็ป้าต้อด้วยที่ให้โอกาสได้มาเอ่อรับเล่นเรื่องนี้นะคะก็จะพยายามเต็มที่คือด้วยตัวบทเองก็ตามหรือว่าบทประพันธ์เองก็ตามที่ป้าต้อเล่าให้ฟังเนี่ยคือทุกอย่างมัน อยู่ในใจคนอยู่แล้วคนที่อ่านนิยายก็จะจะทราบกันดีนะคะก็อยากจะทำให้ดีที่สุดเหมือนกันในแบบที่ในแบบที่เรามีโอกาสได้ได้ทำค่ะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ได้เดินทางไปถ่ายต่างประเทศนะคะก็คงต้องเตรียมตัวกันพอสมควรเหมือนกันทั้งเรื่องของการถ่ายทำการเตรียมพร้อมตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากให้ไปทำแล้วเนี่ยได้ได้งานแบบเต็มที่จริงๆนะคะก็อยากให้ได้ภาพสวยกลับมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันก็มีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกันค่ะก็ตามความเอ่อสมควรก็คงต้องแล้วแต่ทางช่องแล้วก็ทางคุณน้ำผึ้งกับป้าต้อค่ะจริงๆแล้วแค่ได้ร่วมงานกับกับเอ่อป้าต้อและคุณน้ำผึ้งนะคะก็ยินดีมากๆเลยค่ะก็อาจจะเป็น character อีกแบบหนึ่งที่แตกต่างออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องก็จะต้องมีลูกด้วย แล้วก็ก็คงจะมีเรื่องราวอะไรที่ที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ่ายต่างประเทศซะส่วนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะแตกต่างจากหลายๆเรื่องที่ผ่านมาก็ก็แหวกแนวออกไปค่ะ
ไม่มีการไม่พอใจอะไรเกิดขึ้นแน่นอนครับ อันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาครับ
เออ เออ ตอนนี้ยังได้แบบพูดคุยสนิทสนมกับ
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเพราะว่าน้องไปถ่ายละครต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้คุยกันใช่
ส่วนตัวเรางงไหมครับว่าข่าวนี้มันออกมาได้ยังไง
งงเหมือนกันครับครับ
เรามีเคยแบบไปอะไรให้ใครฟังอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขาเลยแบบเข้าใจผิดว่าพี่อ๋อมถูก
ไม่มี อ๋อไม่มีนะครับไม่มีแน่นอนครับยังเป็นน้องเหมือนเดิมครับใช่ครับ
หน้า
<chuckles>
แล้วตอนนี้ไม่มีสาวๆแบบว่าอะไร
ตอนนี้มีแต่เพื่อนๆนะครับครับ
แล้วแบบนี้อยากจะแก้ข่าวอะไรไหม ข่าวนี้ที่ออกมา
ก็จริงๆจะบอกว่าไม่มีอะไรเลยจริงๆสำหรับเรื่องเรื่องเอ่อเทรนเนอร์ที่บอกมาใช่ไหมครับไม่มีอะไรเลยปกติไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวครับแต่ว่าเอ่อเคยเจอตามงานบ้างบางทีแบบมีแบบไปถ่ายแบบก็มีมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีเบื่อมีอะไรบ้างไหมคะเพราะหลายคนก็ยังแบบจับคู่จับตาขวัญกับพี่
ไม่นะครับผมว่าการที่คนที่จับคู่เราแบบอยากมีผลงานร่วมกันอยู่เนี่ยผมว่าคือสิ่งที่ดีอยู่แล้วเพราะว่าถือถือว่าคนเอ่อชื่นชอบในผลงานของเรานะครับ
อ๋อ ไม่รู้สึกอะไร ว รูปนั้นเกรซเป็นคนถ่ายให้เองค่ะ ไม่มีอะไรต้องซีเรียสเลย วันนั้นเป็นวันเกิดน้องด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็แบบว่าลงรูปกอดน้อง เพื่อน ๆ พี่ก้องก็เพื่อน ๆ แกรนด์ทุกคนก็กอดกันหมดเลยค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะถูกจับตาตรงที่ว่าเป็นพี่ก้องกับแกรนด์ อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ถึงขั้นเครียดหรอกค่ะ แต่ว่าก็อาจจะแบบไม่อยากให้ใครมองน้องเราไม่ดีเนาะ อย่างงั้นมากกว่า เพราะว่าเรารู้แล้วว่าความจริงคืออะไร แล้วก็ภาพนั้นเนี่ยถ่ายในวันเกิดน้องด้วย
เหมือนเม้าท์ไปไกลถึงว่าพี่ก้องเลยเป็นพญาเทครัวอะไร
ใช่ เออ ไปกันถึงขนาดนั้น กลับมา <chuckles> รีบกลับมาเร็ว ไม่ถึงขนาดนั้นแน่นอนค่ะ
ทางช่องไม่ป้อนงานให้เราก็เลยแบบตั้งใจจะพัก
น้อยใจ
โอ๊ย ไม่ถึงขนาด ไม่ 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 ไม่แน่นอนค่ะ ไม่ใช่แน่นอน มันเป็น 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 มันเป็นสิ่งที่เกรซเลือกเองมากกว่าค่ะ เพราะว่าถามว่ามีละครเข้ามาไหม ก็มีค่ะ แต่ว่าก็ต้องปฏิเสธไป ตอนนี้จริงจังมาก ๆ เลยค่ะ แต่ว่าไม่ทิ้งแน่นอน
แต่ไม่ทะ ไม่พักถาวร
ไม่ ไม่พักถาวร ไม่พัก ไม่พัก มันเป็นสิ่งที่เรารักอีกอย่างหนึ่ง
อืม
มันเป็น ส เรียกได้ว่าเรา บางทีบางอย่างมันอาจจะทำไม่ได้ในเวลาเดียวกันเสียทีเดียว
อืม
แต่ว่าไม่แน่นอนค่ะ ปีใหม่ก็รับละครแล้วค่ะ ไม่น้อยใจค่ะ ก็ทำ ก็คุยกับท่าน ท่านก็เข้าใจ
สัญญายังเหลือเยอะไหมคะพี่เกรซตอนนี้ที่ช่อง
ค่ะ เหลืออีก สอง ปีมั้งคะ ประมาณนั้น
ให้ให้คนนั้นไปแล้วกันเต็มตัวแต่คือเราก็ยังมีทางที่เราชอบอยู่ตรงนี้เราก็อยากจะทำของเราก่อนให้ดีอะไรเงี้ยครับเพราะเหมือนเราเหมือนเราเพิ่งย้ายมาที่ใหม่เราก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองให้เต็มที่อีกนิดนึงเหมือนเดิมเราเข้าใจว่าแบบโอเคเขาทำธุรกิจเราก็ทำงานตรงนี้เหมือนแบบเข้าใจกันมากกว่าแต่มันอาจจะมีมีบ้างแหละที่รู้สึกนิดๆแต่ว่ามันก็คือช่วงเวลาคนเรามันก็ต้องทำงานทำงานก่อนมันถึงอยู่ที่จุดจุดหนึ่งแล้วเราค่อยว่ากันอะไรเงี้ยครับ
แต่ก็ไม่มีทะเลาะกันเรื่องนี้เนาะ
ไม่ทะเลาะไม่ทะเลาะ
เออ
ยังยังมีเวลาว่าเอออยากจะหาเวลาแบบว่ามันมาแมทช์กันไปไปไปพักผ่อนด้วยกันกำลังจะอยากจะหาอยู่เหมือนกันโอ้ยไม่ครับยังไม่ขนาดนั้นอีกยาวไกลครับอีกยาวไกลครับยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่
วินาทีแรกเลยนะฮะ อ่าก็คือวันที่ห้านะครับผมลูกคลอดออกมาตอนสี่โมงห้านาทีนะครับผมแล้วก็ผมเองก็ได้อุ้มลูกนะครับผมวินาทีนั้นนะฮะต้องขอบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ช็อกมากๆคือไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะว่า คนเยี่ยงผมเนี่ยจะมีลูกได้ครับผม จริงๆครับช็อกมากเลยฮะถ้าเกิดว่าเด็ก ไม่เหมือนผมนะครับเป็นเรื่องแน่ๆครับผม เป็นเรื่องแน่ๆฮะ เหมือนผมครับคุณก็ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยเหมือนผมครับน่ารักมาก
เพราะว่าเขามีสโลแกนฝันให้ไกลไปให้ถึง
อ่าผมมีสโลแกนครับผมฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
Dream to believe
Dream to Believe
believe
เราก็เลยมาตั้งชื่อลูกว่า Believe ครับผม ชื่อจริงชื่อนี้เลยครับ
believe
Believe เลยครับใช่ครับผมบอกกับแฟนแล้วแฟนผมครับจะเป็นคนรับผิดชอบหน้าที่นี้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยฮะของผมครับหาเงินเข้าบ้านครับผม
ไม่มีแล้ว
ครับผมมีคนเดียวครับผมตั้งใจไว้ครับก็คือต้องทำให้สุดความสามารถนะครับผมใช่ฮะเพราะว่าเราเองก็ต้อง รับผิดชอบเขาแล้วนะครับผม ครับ วินาทีแรกที่ผมได้สบตากับลูกผมเองก็ผมเองก็รู้เลยว่าผมจะดูแลเขาให้ดีที่สุดครับผม
แหมช่วงนี้นะคะมีหลายเรื่องหลายประเด็นให้เคลียร์กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแต่ว่ายังไม่จบแค่นี้ค่ะและช่วงนี้นะคะต้องขอขอบคุณฟิล์มกันรอยโฟกัสทัดแล้วใช่โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตค่ะ
ถูกต้องค่ะ อืมอ่ะเอาเป็นว่าเคลียร์กันไปนะคะหลายข่าวเลยนะคะแต่ว่าช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะเพราะว่าช่วงหน้านะคะเรามีข่าวของคุณ
อืม
แตงโมภัทรธิดาอีกแล้วค่ะญี่ปุ่นค่ะ
โอ้ ย พูดเลยนะคะว่าถ้าจะมีทุกวันทุกอาทิตย์กันเลยทีเดียวกับสาวคนนี้
เอ อซึ่งงานนี้นะคะเธอก็โดนข้อหาเบี้ยวงานการกุศล
จริงเหรอ
เพราะว่าแบบไม่ได้ค่าตัวไงก็เลยไม่ไปอะไรเงี้ย
เชิดอะไรอย่างนั้นโอ้ยังไงล่ะเนี่ยก็ต้อง
อืม เรื่องจริงจะเป็นยังไงนะคะรายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้ช่วงหน้ากับ EFMONTV ค่ะ
ค่ะ
รู้หรือไม่ Did you know? ปอย ตรีชฎาคว้าตำแหน่ง Miss International Queen หรือนางงามจักรวาลสำหรับสาวประเภท สอง เมื่อปีใด หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สอง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
โฟกัส Touch Japan สนับสนุนโดย ฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
E F M on T V.